สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันในตอนบ่ายๆนะ วันนี้ก็ ปู่เยี่ยมจะมาเขียนแสดงวิธีทำเลขวิ่งให้ชมนะ เลขวิ่งแล้วก็จับคู่กันให้ดูพร้อมนะว่าเขียนยังไงมีวิธีการเขียนยังไงนะ เขียนไปสามตัว ไม่มานะเอาไว้ก่อน อีกสามตัวเขียนลงมา มาแน่หนึ่งตัว แล้วก็เดินรหัสสามหกเก้าไปห้าตัวไอ้หนึ่งในห้าน่ะมีอีกหนึ่งตัวอ้าวพูดให้ฟังอย่างนี้ มองไม่เห็นภาพแล้วครับผมจนกว่าจะเขียนให้ดูนะอ่ะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะครับผมดูในแผ่นกระดาษดีกว่าถึงจะเห็นชัดเจน อ่ะเราก็มาชมคำเตือนกันก่อนนะครับผม หันท่าหันทางมาทางนี้ก็ได้ภาพทุ่งนาป่าข้าวแล้วเหลืองเต็มท้องทุ่งแล้วนะครับผม รอวันเก็บเกี่ยวนะครับผม ใช้รถเก็บเกี่ยวนะไร่ละเจ็ดร้อยบาท ก็จะสั่งรถขึ้นมา เก็บเกี่ยวแล้วก็นำไปตากแล้วก็เก็บในยุ้งฉางนะ ใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับเจ็ดไร่นี่ สบายนะครับผม ทำนาทุกวันนี้วานสองชั่วโมง จ้างเขามาไถ นะแล้วก็เก็บเกี่ยวก็สองชั่วโมงจ้างเขามาเก็บเกี่ยวให้ง่ายดี อ่าฟังคำเตือนก่อนนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิป คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อาจจะทวนให้สักสามงวดนะ เอาสีไหนเขียน สีน้ำเงินแล้วตามด้วยสีแดงดีไหม เอาแล้วแต่ว่านะ สีน้ำเงินตามด้วยสีแดงอ่ะตามชมนะ อ่าเขียนอย่างนี้น้ำเงินก่อนนะครับผม เอาหลักหน่วยนี่มาเขียนไปเลยสองสามสี่ อ่าขีดเส้นไว้นะ ขีดเส้นขีดเส้นห้านะต่อไปห้า ห้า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 เลขที่มันจะมามาตรงนี้นะผมจะบอกให้ ห้านี่ขีดเส้นลงมาอย่างนี้นะห้าหกเจ็ดเขียนลงมาอย่างนี้นะ ต่อไปทางนี้เราเดินรหัสสามหกเก้าไปนะสองห้าแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ครบครบกี่ตัวครับผม อ่าครบกี่ตัวแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะเขียนเขียนเขียน เขียนขีดเส้นกั้นมันไว้ก่อนนะ ตัวที่จะมานะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ตัววิ่งนะ ตัวนี้นะฮะเรามาร์กกันไว้นะฮะห้าหกกับเจ็ดนะฮะ เจ็ดตรงนี้มาแล้วชนกันแล้วนะ แต่ตัวที่จะรับกันเนี่ยก็คือแปดหนึ่งสี่นะครับผม แปดหนึ่งสี่ที่ตัวมันรับกันนะ บางทีเจ็ดมาบางทีหกมานะอ่าผมจะมาร์กให้ นี่ตัวมานะแล้วก็ ตัวนี้นะ เขียนไว้ให้ก่อนนะมามานะ ถ้าเราจับนะเราก็คงจะจับได้ที่ ตัวเด่นนะที่จะมานะ นี่ไม่หนึ่งก็สี่นะประมาณนี้นะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเจ็ดมานะก็เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง ถ้าหกมานะ หกมาก็สี่หก หนึ่งหกแปดหกอ่าทำนองนี้นะฮะ เข้าของมันนะอ่าเรามาดูงวดต่อไปนะครับผม เอาหก เป็นตัวเขียนนะอ่าหกมานะ หกเจ็ดแปด ขีดเส้นซะหน่อย อ่าสีแดงเขียนนะ หก เจ็ดนะเดี๋ยวซ้ำปีกกาไว้จับใส่แปดหนึ่งสี่นะฮะ เข้าที่สี่กับหกนะอ่า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเดินรหัสไปอีกนะ เก้าสอง ห้าแปด หนึ่ง อ่ะตัวจะมานะตัวนี้มาร์กไว้ ศูนย์กับหนึ่งนี่นะ อ่าตัวมาตัวมา อ่าหนึ่งตรงนี้ชนกันนะ มานะหนึ่งชนกันมา ถ้าหนึ่งกับศูนย์มานะมันจะจะจะต้องมาอีกตัวรับก็คือสองห้าแปด นี่เห็นไหม เวลาเราจับเลขเราก็จับอย่างนี้นะถ้าสองห้าแปดมาก็ สองศูนย์ สองสองศูนย์สองหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง แต่มันชนที่เลขหนึ่งนะ สองห้าแปดนี่จะต้องมานะเราต้องเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งสองห้าแปดนี่อยู่ประมาณนี้นะ อ่าหนึ่งชนนะเด่นที่หนึ่ง มันก็เข้าที่ห้าหนึ่งนะ จับได้สองตัวนะครับผมสองตัวบน อ่าแปดนาทีไปแล้ว เรามาจับงวดนี้ลองดูนะ หนึ่ง สองสาม อ่ามาดูเลขวิ่งตัวไหนนะ หนึ่งสองสามอ่าเลขวิ่งสีแดงนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนานมาหกนะสี่ห้าหก เอามาร์กเลย ตัวมา ห้ากับหกนะหรือสี่จะมายังไม่แน่นะฮะ เขียนไว้เลยตัวมานี่ห้ามาหก เราลองเดินรหัสสามหกเก้าดูนะ จากสี่จะไปตัวไหนสี่เจ็ด ศูนย์ สามหก เรามาดูตัวชนกันนะครับผม ชนที่โลเลขหกจังๆนะ นี่มันชนเนี่ยหกจะมาไหมนะ ถ้าหกชนกันมาอย่างนี้นะนี่ตัวจะมานะ เราก็จับ ห้ากับหกนี่เป็นประธานนะ สองห้าแปดนะ จับจับเจ็ดห้า ศูนย์ห้าสามห้า เจ็ดหกศูนย์หกสามหกอ่า ได้หกตัวนะ เลขวิ่งมันตัวไหนอ่ะสี่ห้าหกนะวิ่งตัวนี้นะนี่ตัววิ่งอยู่ในกรอบนะ นะหกจะมาตามนัดไหมนะ เรานัดกับหกไว้นะ หกถ้าหกมานะเจ็ดหกศูนย์หกสามหกถ้าเม็ดเดียวนะครับผม เม็ดเดียวก็ศูนย์หก นี่ ตัวนี้เราก็ไม่ทิ้งนะอ่าไม่ทิ้งนะ อยู่ประมาณนี้นะครับผม ศูนย์ห้าศูนย์หกสามห้านี่ประมาณนี้ไอ้เก้าห้าหายไปไหนอ่ะ เออไม่มีเลยนะเก้าหกก็ไม่มี เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า เก้าถึงตัวถัดไปนะ ถ้าเก้าไม่มาถ้าเม็ดเดียวมานะศูนย์หกแน่ๆนะฮะ กลับให้พร้อมนะครับผม จะเด่นจะดังจะมาตามนัดหรือไม่ เราก็ต้องรอผลกันนะครับผม เขียนว่ารอผลกันแล้วกันนะฮะ อ่ะ หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากแล้วในคลิปที่มีชื่อว่าสูตรจับวิ่งบนนะ อันนี้เขียนเขียนหนึ่งสองสามสี่สี่แล้วก็ไล่ลงมานะห้าหกเป็นตัววิ่งนะสี่ห้าหกเป็นตัววิ่ง จากสี่ไล่เป็นรหัสสามหกเก้าไปเลยสี่เจ็ดศูนย์สามหกไล่ไปห้าตัวนะ อีกสามตัวเก้าสองห้าไม่เอานะ อ่าได้ที่หก หกจะมากับศูนย์หกหกศูนย์แม่นยำหรือไม่ ต้องรอผลกันนะครับผม อ่ะอำลาอาจารย์นะหมดเวลาแล้ว มา ที่ไร่ข้าวเหลืองอลามเหมือนเดิมนะ คำนวณเลขนี่เดี๋ยวมีผิดพลาดนะแต่ทำนาไม่ผิดพลาดได้ข้าวทุกปี นะไม่อดกินนะ แต่คำนวณเลข ถูกบ้างไม่ถูกบ้างส่วนมากผิดเยอะ หลายๆอาจารย์ก็ผิดกันเยอะ คำนวณมาไม่ได้ตัวเดียวกัน น่าจะได้ตัวเดียวกันแล้วก็ถูกซะด้วย ถ้ามันง่ายขนาดนี้ก็รวยกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วนะมันไม่ง่ายนะ ท่านผู้ชมอย่าหาว่ามันง่ายนะ มันไม่ง่าย ฉะนั้นใครอยากมีความรู้เรื่องตัวเลขก็ต้องขยันเขียนขยันอ่านขยันชมคลิปช่องปู่เยี่ยมพารวย นะแล้วก็ฝึกหัดเขียนฝึกหัดทำนะก็จะมีความรู้ อำลาพาจากไปแล้วครับผมหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว